ปลาหมู เท่าไหร่ครับ เอาธรรมดาครับ ทำไมเงียบเงียบหรือว่ายังคนยัง อ๋อ ยังไม่เปิดเทอมเหรอครับ เพิ่งปิดเทอม มาจะมาดูเด็กอยู่ไม่ใช่เลยนะนี่ ตอนเย็นคนเยอะไหมครับ
เงียบๆอยู่ครับช่วงนี้
อ๋อ
เงียบเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อเงียบเมื่อวานอ๋อ
เด็กกลับเมื่อวานนี้
อ๋อเพิ่งกลับเมื่อวาน
ใช่ปิดตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับ แต่ว่าเขาเพิ่งทยอยกลับกันเมื่อวาน
อ๋อ เปิดตอนไหนอีกแล้วครับทีนี้
18ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายด้านนี้ด้านนี้ค่ะ
ขอเชิญพวกเรามา ขอบคุณมารับ ว่ามาเอามา ยอดเจดีย์ อันนี้เป็นแร่ประจำเมืองเลย แร่ มหาราช พศวันนั้น มีบอก
สาธุ
อยู่ที่ประเทศสิรินเนี่ย สมเด็จท่านเจ้าคุณนร พญานรรัตนราชวานิช สมเด็จพระจิรญาณมุนีกุฏิติดกัน กุฏิของท่านเลยเป็นพิพิธภัณฑ์ของเจ้าคุณนร เทพศิริน ก็เริ่มมาเลย ก็เลย บอกว่าจิสุวัฒโน เจริญประเทศศิริน ยานอ โอ้ จังใดจัง ไปเที่ยวไป จะค้นว่าไปตามว่าให้
นี่แหละครับ ชุดนี้ครับ
มันจะไปยุโรปไปเลยเนาะไปกรุงเทพ ประมาณเดือน
เดือนกว่าเดือนนึง ตุลาครับ
ต้องวัดจังหูเมืองทั้งหมด จะมีไฟจดจ่อขึ้นมา โดนอยู่ มันเมื่อไหร่ ก็เลยเอามาแบบแห้งเลย
นำคณะมานำองค์พระพุทธรูปอัญเชิญมา และผู้ที่เป็น
ก็เคสนี้เราได้รับแจ้งเหตุวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ผมก็ได้สั่งชุดสืบสวนนะครับ ช่วยกันนะครับ ออกสืบสวนติดตามคนร้ายนะครับและร่วมกับพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐาน จนทราบตัวนะครับ วันที่ 8 ก็ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ออกหมายจับนะครับ คนร้ายนะครับผู้ต้องหา 1 คน เราก็ได้ติดตามจับกุมตัว แล้วก็สืบ กลับคืนมานะครับ
อืมครับ
ซึ่งเอาไป ที่กรุงเทพมหานครเราก็ได้ประสานท้องที่แล้วก็ร่วมกันในการติดตามคืนมานะครับซึ่งผู้ที่รับไว้ก็เก็บไว้แล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับ
ครับ
นำพระพุทธรูปมาคืนนะครับตรงนี้ในส่วนการสอบสวนเราก็จะทำการสอบสวนต่อไปนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่มีส่วนรู้เห็นหรือไม่
ครับ
นะครับ ตรงนี้ครับ
เคสนี้มีหมายสั่งไหมครับเพราะว่าเขาเอาองค์นี้ไปเลยครับ
ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้น คนร้ายก็เคยมีประวัติลักพระพุทธรูป มาก่อนนะครับคิดว่า ในทางสั่งอาจจะเป็นมาเที่ยวชมแล้วก็เห็นแล้วก็อาจจะเขาอาจจะดูทางเฟซทางอะไรถ้า มี คนที่ออกสื่อทางเฟซว่าต้องการ มีการซื้อขายพระพุทธรูปเขาก็อาจจะนำไป ลองขายดูนะครับตรงนี้ซึ่งเขาก็มีประวัตินะครับ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างฝากขังนะครับฝากขัง นะครับตรงนี้ครับ